นี่ ไปไงแล้วสัญลักษณ์ของเรา
วุ่นวุ่นอยู่ไกล
นี่อยู่เลาะฟังนี่น้ำเต็มฟังเลยมือนี่ เลย คัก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 โอ้ยจะเป็นโฟกัสตั้งแต่อัน ไม่อันนั้น เป็นสีนะแม่หันเดียมกับต่างตาละเด้ล่ะ
น้ำใส
เออ พี่น้องสวัสดีจ้า
กินกินก็กันได้กิน
มาได้สวัสดีอยู่ สวัสดีจ้า วันนี้มันจะใส่หัวพอง สิบห้าหรือสิบหก ลงมาเกี่ยป่า เห็นแล้วมือนี่เห็นคักเห็นแน่แล้ววันนี้ มาอยู่เลาะฟัง บัมไปบัม เห็นแล้วบ่บัม บัมมึงเบิ่งป่าพ่อใหญ่ดูนี่ คือสิอยู่ดีไม่แห้งอยู่ตี <laughs> ขึ้นทั่วหนองเลยจ้า เลื่อนไว้แน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บ่ทันได้ชำนาญสักหาเทศ ดีปดีจังไดกะตีส้มมาด้วยจ้า อัปเดตชีวิตของเกษตรกร ให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อ ยามมา เกลือปลากับหญ้าให้งัว เห็นบ่หั่นเบิดกับหม้อง เต็มคักแล้วเนาะมื้อนี้เนาะน้ำสาเนาะ เอาขึ้นมาแหน่แป้นอันนั้นก็ได้มันเคียงหม้องเลากินเหยียเนี่ย ขึ้นมาขวางไว้หม้องเราเหยียบทางเทิงพี้ หญ้าพันธุ์ก็หักลงให้เลาเปื่อยให้ปลากิน เหยียบเหยียบลงในหญ้าพันธุ์หั่น เหยียบให้มันหย่อนลงใส่น้ำ เออมันได้เปื่อยมันได้กิน มักกินหญ้าอันนี้อยู่ข้างน้ำข้างหนองซะติ หนองนั้นมันหญ้าหลายที่ที่แรกแล้วอยู่พื้น ไรแดงก็หลาย ดิขี้งัวเลาก็กิน งัวเอามาไว้ เห็นเป็นไรแดง คันต้องน้ำเลาก็ตื่นตั่วล่ะดิ มันต้องได้หย่อน อ้อมหนองไว้ จั่งสิได้บัดนี้หม้องเดียวบ่ได้คือเก่าเดะ ปลามันหลายพันเนาะ บ่ ปีกายนี่ลงสามพันหนึ่ง แต่ว่าโจรมันมา ลักตัวละ เสร็จโจรเลย
กินน้ำหมู่บ่
บาดเที่ยดำแล้ว จังมีน้ำพี่น้องเอ๋ย ที่แรกหันสูบเอาจนเป็นสิเป็นสิตาย ว่าจักว่าจักบังน้ำมันก็ได้ พะแยงก็เอาขึ้นมาเนี่ย ได้อยู่ ดำแล้วบัดที่นี่น้ำเต็มหมอกกอก จะเป็นคักแน่ซะบาทนี่ เป็นจังสี่ตั้งแต่ที่แรกก็สิไข่มันขึ้นนี่แหล้วมันตกเมื่อวานนี่จักก็ตก มีน้ำ หญ้าน้ำคู่อันตัดเฮ็ดแนวกะ จังสิพอตัดอีกละ เบนคือบ่ลงมาหักเอาพี่ไปปาดเอาอยู่หม้องซุมปลูกใหม่ ทางนี้บ่ได้
ลงนี้ บ่ค่อยเข้าไปกินนำหมู่กิน อยู่นี่แต่มัน
แต่ว่าทางนี้มันอันนั้นกับแสง มันถ่ายบ่ได้ มาทางพี่ สั่นบ่จ้า